ทุกคนครับจากข้อมูลตารางพนักงานตรงนี้เจ้านายอยากจะทราบว่าแต่ละจังหวัดมีจำนวนพนักงานกี่คนโดยปกติแล้วผมก็จะเลือกช่องใดช่องหนึ่ง แล้วคลิกไปที่ Insert แล้วก็ PivotTable หลังจากนั้นผมขอเป็น Existing Worksheet Location ขอจิ้มเข้าไป F3 แล้วตามด้วยโอเค หลังจากนั้นผมก็ติ๊กเลือกจังหวัดแล้วลากจังหวัดไปปล่อยไว้ที่ value เพียงเท่านี้ผมก็จะนับออกมาได้แล้วถูกต้องไหมครับ จากพนักงานทั้งหมด 41 คนเห็นไหมครับ แยกออกไปแต่ละจังหวัดได้กี่คนนั่นคือคำตอบครับ แล้วถ้าเกิดผมต้องการนับดูว่ากรุงเทพ 1 นนทบุรี 1 ปทุมธานี 1 สมุทรปราการ 1 อยุธยา 1 รวมทั้งหมดก็คือ 5 จังหวัดตรงนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ เยี่ยมมากอาจารย์คลิกขวาที่ แล้วหลังจากนั้นคลิกไปที่ Summarize Value by ตั้งข้อสังเกตตอนนี้มันเขาได้อย่างเดียว แต่ตอนนี้เราต้องการอะไรครับ Distinct Count ก็คือ Count of Unique Item แต่อาจารย์ครับตอนนี้มันคลิกไม่ได้ แล้วถ้าเกิดผมต้องการคลิกให้ได้ล่ะทำอย่างไร นั่นก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมเลือกไปที่ช่องใดช่องหนึ่งของฐานข้อมูล แล้วจิ้มไปที่ Insert อีกครั้ง PivotTable ตรงนี้ หลังจากนั้นทุกคนตั้งข้อสังเกตคำว่า add this data to the data model ติ๊กเลือกแบบนี้ก่อนครับ หลังจากนั้น location existing worksheet ผมขอจิ้มเข้าไปในช่อง F12 แล้วตามด้วยโอเค 1 2 3 ปั๊บ หลังจากนั้นผมก็ติ๊กเลือกเป้าหมายจังหวัด แล้วก็ลากจังหวัดไปปล่อยไว้ที่ value โดย default มันเป็นเขาถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้นทุกคนอย่ากระพริบตาผมเล็งไปที่ตัวเลขช่องใดช่องหนึ่งแถวนี้ก็ได้แล้วตามด้วยคลิกขวา ตั้งข้อสังเกต summarize value by ตอนนี้ distinct count คลิกเลือกได้แล้วครับ 1 2 3 ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยนั่นคือ distinct count ก็คืออะไรครับซ้ำกันนับ 1 นับ 1 นับ 1 ไปเรื่อยๆ แบบนี้ ทั้งหมดตอนนี้จังหวัดมีกี่จังหวัดครับ นั่นคือคำตอบ 5 จังหวัด และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้อง add to data model distinct count สามารถ count ได้แบบนี้ครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ลองนำไปปรับใช้ดูครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม